สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลอิทรถยนต์มือ2 ดีออโต้กรุ๊ป by สยามนิสสันอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งมอบรถให้กับพี่เก๋ค่ะ เป็นรถนิสสันอเมร่า 1.2e ปี 2011 นะคะ ก็จะมาถามพี่เก๋ว่า รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาออกรถกับทางเรา
ในส่วนตัวก็ถือว่าเร็วเร็วกว่าที่คิดครับปกติไปทางศูนย์เต็นท์อื่นก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่แต่ทางนิสสันนี่ก็เร็วอยู่ครับผมก็เร็วจนแปลกใจ
ค่ะ
เพราะปกติประมาณสักใช้เวลามันสักเกือบเกือบเดือนหรือเดือนกว่าๆกว่าจะได้รถนะครับ
ค่ะรถตรงปกดีเนาะคะพี่
ครับตรงครับตรง
ก็ของเราทางเราก็จะมีตัวเอกสารแล้วก็มีตัวของแถมให้นะคะ ก็มีเป็นบัตรเติมน้ำมันรถ
อ๋อครับครับผม
300 บาทนะคะแล้วก็นี้จะเป็นแอลกอฮอล์พร้อมกับกุญแจให้พี่เก๋ไปเลยค่ะยังไงทางเราก็ขอขอบคุณพี่เก๋มากนะคะที่มาทางเรา
โอเค ครับ ครับผมครับ
ถ้าเกิดมีลูกค้าหรือใครที่สนใจก็แนะนำมา ซื้อรถที่ทางเราได้นะคะ
ได้ครับได้ยินดีครับ
ค่ะยังไงก็พี่เก๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปกดถูกใจเพจให้อีกด้วยนะคะที่เพจรถยนต์มือ2ดีออโต้กรุ๊ปอุบลราชธานีค่ะค่ะค่ะลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อได้ครับได้ อ๋อได้ครับได้ครับยินดีครับ ครับผม